59เหลือเวลา 20 นาทีกับรันที่ 2 ครับ ทีมแข่งต้องไวนะครับ 20 นาที
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆครับวันนี้อยู่กับ แฮนด์บนดิดขาวนะครับ
6 ชัก 5 ตรอช่าง140ตอนนี้ขาดอยู่ 6 คัน ใครยังไม่เอารถเข้ารหัสรุ่นตัวเองนำหน้าต้องไวต้องไว
วันนี้เราอยู่งาน NGO บุรีรัมย์นะครับ ออกตัวไม่ได้ครับ รถต้องมีปัญหาแน่นอนครับ
รองเท้าแตะเข้าไม่ได้นะครับปิดแมสให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูคันที่2ครับ
พี่เลี้ยงปิดแมสด้วยรองเท้าแตะเข้าไม่ได้นะครับ
71ครับ แท็ก A เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ ประมาณ4 โมงกว่าแล้วจะ5 โมงนะครับ เสียงดังไปหน่อยต้องขออภัยนะครับ ในสนามนะครับ
66 ชัก 5ที่ ยังขาดอีก6 คันเหลือเวลาแค่18 นาที
รีดขาวเสร็จก็เป็น66ชัก5ตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่านผู้ชมนะครับ คันที่ผ่านไปเป็นอู่ช่างเก่งนะครับเจริญยนต์นะครับ หรือเก่งบุรีรัมย์นะครับ ลงกลึงช่างเก่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถใกล้ๆนะครับ
Track A ครับ Track A ครับ น้อยโคราชครับช่างต้นบ้านโคก by ตั้มนารารีสอร์ทครับ Track B ครับ ช่างต่องนครสวรรค์ครับ มาดูครับในลำที่ทั้งสองคันนะ เวลาของแต่ละคันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 7068ครับ
ในรุ่นนี้นะครับ
2
รีดขาวลูก59เหลือเวลา 12 นาทีเท่านั้นนะครับทันไม่ทัน